สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับจะเป็นเทมเพลตกรอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับจะเป็นเทมเพลตสวยๆกรอบคลิปวิดีโอสวยๆแบบนี้เลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันยังสามารถปรับแต่งได้อีกเยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นไฟล์เทมเพลตนะครับเพื่อนๆสามารถปรับแต่งแก้ไขรูปแบบต่างๆของมันเนี่ยได้อีกมากมายนะครับเพราะว่าผมใส่การตั้งค่าปรับแต่งมาเนี่ยเยอะมากๆนะครับสำหรับไฟล์เทมเพลตตัวนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าไฟล์มันปรับแต่งยังไงมันปรับอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็มันใช้งานยังไงนะครับเดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์เทมเพลตปุ่มกดติดตามและเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมดและทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียดใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียดหรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับก่อนอื่นครับให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เรียบร้อยครับลิงก์ดาวน์โหลดครับอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะแล้วก็ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยแตกไฟล์อย่างนี้เลย ส่วนรหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมมุมจอนะครับเพื่อนๆก็เอารหัสเนี่ยมาใส่ในนี้นะแล้วก็แตกไฟล์อย่างนี้ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้อ่ะจะเป็นไฟล์ตัวนี้ตัวเดียวนะให้เพื่อนๆไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะพอมาที่โปรแกรม Premiere Pro แล้วเนี่ยให้เพื่อนๆหาแท็บคำว่ากราฟิกหาคำว่ากราฟิกนะด้านบนนะแล้วก็เอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยตัวนี้เนี่ยลากมาใส่ในนี้ รอมันกระพริบ ปุ๊บอ่าเนี่ยครับให้เพื่อนเลื่อนหาคำว่าเฟรมนะนี่ครับ วี สิบเอ็ด แล้วนะในคลิปนี้นะครับ วี สิบเอ็ด ก็เป็นตัวนี้ตัวเดียวนะสำหรับไฟล์ในคลิปนี้นะวิธีการใช้งานเนี่ยมันก็เหมือนไฟล์เทมเพลตปกตินั่นแหละอ่ะก็ลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเราแบบนี้ อ่ะไฟล์ตัวนี้ครับมันเป็นไฟล์ โฟร์ เค นะเป็นไฟล์ โฟร์ เค ถ้าเกิดเพื่อนๆลากลงไปในโปรเจกต์ที่เป็น หนึ่งพันแปดสิบ แล้วเนี่ย มันอาจจะแบบ มันอาจจะทำให้เพื่อนๆมองไม่เห็นอะไรสมมติลากลงมาแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันมองไม่เห็นอะไรใช่ไหมให้เพื่อนๆนะครับทำการคลิกขวานะครับคลิกขวา แล้วก็เลือกคำว่า set to frame size นะถ้าเกิดเพื่อนๆลากลงมาแล้วเนี่ยมันไม่เห็นอะไรแบบนี้นะสมมติเนี่ยแบบเนี้ยมันจะไม่เห็นอะไรนะเพราะว่าไฟล์เนี่ยไฟล์เทมเพลตเนี่ยมันใหญ่กว่าโปรเจกต์ที่เพื่อนๆตัดงานนะอันนี้หมายถึงว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปตัดหรือไปเปิดไฟล์ตัวนี้เนี่ยในโปรเจกต์ที่เพื่อนๆตัดงานอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ อะสมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆลากลงที่ไทม์ไลน์แล้วเนี่ยมองไม่เห็นอะไรนะให้เพื่อนๆครับคลิกขวาที่ไฟล์ที่ลากลงมาเนี่ยเราก็เลือกคำว่า set to frame size นะเลือกคำนี้นะ set to frame size แค่นี้ไฟล์เทมเพลตมันก็จะมาแบบนี้แล้วนะเออมันก็จะพอดีกับโปรเจกต์ที่เพื่อนๆตัดงานแต่ของผมเนี่ยเป็นโปรเจกต์ โฟร์ เค นะผมก็ลากลงมาเนี่ยมันก็จะพอดีกับโปรเจกต์เป๊ะๆเลยแบบนี้เลยอ่ะสำหรับวิธีการปรับแต่งแก้ไขใช่ไหมให้เพื่อนๆกดที่ตัวไฟล์เทมเพลตมันนะแล้วมันจะเด้งมาที่แถบ edit ใช่ไหม มันปรับแต่งได้แบบหลากหลายอ่ะเออในตัวนี้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ผมปรับมาเนี่ยเป็นค่าเริ่มต้นเนี่ย มันก็ค่อนข้างสวยแล้วนะผมว่าผมชอบแบบเนี้ยเออผมก็ชอบ อ่ะแต่หลักๆเนี่ยเพื่อนๆมาเพื่อนๆก็อยากจะเปลี่ยนสีสันมันใช่ไหมล่ะเออเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสีดูอ่ะมันก็จะมีสีเส้นปะสีพื้นหลังสีเส้นขอบ ก็ตามชื่อภาษาไทยมันเลยนะ สีเส้นปะก็คือไอ้เส้นปะเนี่ย พื้นหลังก็คือพื้นหลัง เส้นขอบก็คือเส้นขอบอันนี้เนี่ยแหละ เส้นขอบ อ่ะ ผมจะเปลี่ยนเป็นสีพื้นหลังก่อน เพราะว่าผมจะยึดจากสีชมพู ผมจะยึดจากสีเสื้อของคนผู้หญิงในคลิปนี้แล้วกัน อ่ะ ลองดูว่ามันจะโอเคไหม อ่า ประมาณนี้ เอา ผมเอาสีชมพูเข้มๆหน่อย อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่าโอเคไหม แล้วก็เส้นปะเนี่ย ผมจะเปลี่ยนเป็นแบบแนวเหลืองๆ ส้มๆ สักหน่อยไหม ลองดูก่อน ลองดูประมาณนี้ เอ่อ เพื่อนๆอยากจะไปเปลี่ยนเป็นสีประมาณไหน อันเนี้ยคือแล้วแต่กันเลยนะ แล้วแต่เลย เดี๋ยวผมจะเอานี้มาดูดนี่ อันนี้ก็สีเส้นขอบ เออ สวยไหม สวยไหม ให้มันแบบเป็นสีสันเดียวกันกับในคลิปอะ มันจะได้แบบเข้าๆกันนะ ผมก็ ก็ปรับไปมั่วๆนะ ปรับให้เพื่อนๆดูว่ามันปรับได้นั่นแหละ เออ ประมาณนี้นะ อันนี้คือการปรับสี ถัดลงมาเนี่ย มันจะเป็นขนาดกรอบเส้นปะกับขนาดกรอบพื้นหลังเนี่ย มันแยกกันนะ ผมทำให้แยกกันเพื่อที่แบบเราจะได้ปรับได้อิสระขึ้นอ่ะ เออ ถ้าเกิดไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆจะต้องปรับทีเดียวเนี่ย แล้วมันอาจจะไม่อิสระ บางคนเนี่ยอยากได้ห่างมากห่างน้อย อยากได้เหลี่ยม อยากได้โค้ง อยากได้แคบ อยากได้กว้างยังไงอย่างเงี้ย จะได้ปรับกันได้ตามสบายเลยนะ สองอันนี้นะ ก็คือขนาดเส้นกรอบ ขนาดกรอบเส้นปะกับขนาดกรอบพื้นหลัง ขนาดกรอบเส้นปะก็คือไอ้เส้นปะนี้เนี่ย ขนาดของมันก็คือ อ่ะ ผมปรับให้ดูเลย เนี่ยครับ สมมุติผมจะปรับให้มันออกไปอีก ให้มันอยู่ชิดๆขอบไปเลย เออ ประมาณนี้ อ่า เห็นไหม ขนาดกรอบมัน แล้วก็ขนาดกรอบพื้นหลังเนี่ย ก็คือขนาดกรอบอันเนี้ย ขนาดกรอบพื้นหลัง จริงๆ เพื่อนๆสามารถลองเลื่อนดูได้หมดเลยนะ อันนี้ครับ ขนาดกรอบพื้นหลัง เออ เราก็ปรับไปประมาณนี้ แล้วก็ถัดลงมา อ่ะ เดี๋ยวผมปรับอันนี้ไปอีกหน่อยนึง ถัดลงมาเนี่ย มันจะมีเขียนคำว่าความโค้งกรอบเส้นปะ ความโค้งก็คือหมายถึงตรงมุมอ่ะ มันจะเป็นความโค้งอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยมันโค้งอยู่ขนาดนี้ มันคือความโค้งของกรอบเส้นปะ แล้วก็ความโค้งกรอบพื้นหลังก็คือกรอบพื้นหลังก็คือกรอบอันนี้อย่างที่ผมบอกใช่ไหม อันนี้คือปรับความโค้งของทั้งสองตัวนะ ผมไม่ได้ใส่ให้มันมาเป็นค่าเดียวกันนะ เพื่อนๆต้องปรับแยกกัน สมมุตินะ สมมุติไอ้ความโค้ง อันนี้ผมปรับเส้นปะก่อน ความโค้งอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราเลื่อนไปซ้ายสุดเนี่ย มันก็จะเหลี่ยมเห็นไหม มันเหลี่ยม เออ ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาความโค้งกรอบพื้นหลังเนี่ย เลื่อนไปซ้ายสุดมันก็จะเหลี่ยม เห็นไหม เออ อ่ะ แล้วสมมุติถ้าเกิดเราเพย์แบบเหลี่ยมๆอะ เหลี่ยมๆก็สวย อันนี้ก็แล้วแต่สำหรับบางคนชอบ เห็นไหม เหลี่ยมๆ มันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า แต่ที่ผมทำมาให้มันแยกกันเนี่ย เพราะว่าบางทีเนี่ย เวลาเราปรับเส้นกรอบทั้งสองอันเนี่ย มันคนละขนาดกัน เราต้องมาปรับแยกกัน อ่ะ สมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้โค้งๆใช่ไหม เราปรับอันไหนก่อนก็ได้ อ่ะ ปรับตัวกรอบพื้นหลังก่อนก็ได้ เอาโค้งไปขวาสุดเลย โค้งไปขวาสุดมันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วตัวนี้เนี่ยผมก็จะโค้งมา อ่ะ อันเนี้ยมันอาจจะไม่ต้องสุดก็ได้ เพราะว่าสุดบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตำแหน่งเดียวกัน แต่อันเนี้ยสุด เออ สุดได้เหมือนกัน แต่สมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้อยากได้สุดอ่ะ อยากได้แบบโค้ง โค้งหน่อยๆประมาณเนี้ย เพื่อนๆก็เลื่อนไอ้ตรงเนี้ยให้มันได้ใกล้เคียงกัน มันจะใช้ค่าเดียวกันไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดตำแหน่งเส้นเนี่ยคนละตำแหน่งกัน มันจะใช้ค่าเดียวกันไม่ได้ เพื่อนๆต้องค่อยๆขยับตรงเนี้ย สมมุติอย่างเงี้ย มันจะเหลี่ยมไป มันห่าง เพื่อนๆดู ดูความห่างของมุมทั้งสองเนี่ย ให้มันได้ความห่างเดียวกันกับขนาดขอบทั้งสองอ่ะ เออ ผมจะอธิบายยังไงดี อ่ะ เพื่อนๆลองดูแล้วกัน การปรับเนี่ย ต้องให้ความห่างเนี่ย มัน มัน มันเท่ากัน มันถึงจะสวยนะ มันถึงจะสวย อันนี้คือหลักการในการปรับแล้วกัน เออ อย่างเช่นนะ ตอนเนี้ยมัน มันใกล้เคียงกันแล้ว เพื่อนๆเห็นไหม ความห่างระหว่างเส้นปะกับความห่างระหว่างขอบสีเหลืองเนี่ย ให้ความห่างเนี่ย มัน มันเท่ากันตลอดลอดฝั่ง เออ ให้ความห่างมันเท่ากัน ยันมุมด้วย แล้วก็ยันพื้นที่ปกติอย่างเงี้ย ความห่าง อ่ะ สมมุติประมาณนี้ ตรงเนี้ยมันก็เท่า เท่า เท่ากัน แต่เพื่อนๆลองสังเกตตรงตัวเลขตรงเนี้ย มันคนละตัวเลขกันใช่ไหม เออ เพราะว่าเพื่อนๆต้องปรับเองนะตรงเนี้ย ถ้าเกิดปรับมากไปเนี่ย มันก็จะห่างเห็นไหม มุมมันห่างจากกัน แต่ตรงเนี้ยมัน มันใกล้กัน ตรงเนี้ยมุมห่าง แล้วก็ถ้าเกิดเราปรับเยอะไปเนี่ย อ่ะ มุมมันกินเข้ามาเนี่ย แต่ตัวตรงเนี้ยมันห่างกัน เห็นนะ เออ เราต้องปรับให้มันใกล้เคียงเนี่ย อ่ะ เข้ามาอีก อย่างเงี้ยห่างไป เข้ามาอีก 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 อ่ะ ประมาณเนี้ย ใกล้เคียง เออ เห็นไหม มุมมันใกล้เคียง มันก็เหมือนกับแบบ เออ มันไปด้วยกัน อ่า ลองเล่นดู เนี่ย อันนี้คือวิธีการปรับ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราอยากได้เหลี่ยมเลยอ่ะ เราก็เลื่อนไปซ้ายสุดทั้งสอง ก็แค่นี้มันก็เป็นเหลี่ยม เราอยากได้โค้งสุดเลย อ่ะ เราก็ปรับโค้งสุดเลยเนี่ย มันก็ได้ระยะของมัน แต่ในกรณีถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้ต้องการให้มันโค้งสุดหรือเหลี่ยมสุด เราอยากได้แค่ขอบมนๆอย่างเงี้ย เพื่อนๆลองมาไล่ไล่ปรับดูประมาณเนี้ย อ่ะ แค่นี้เอง มันก็ไม่ได้ยาก อ่ะ เห็นไหม ใกล้เคียงละ มุมมันก็จะมนๆแบบเนี้ย เออ ผมปรับสีพื้นหลังตรงนี้ ชมพูจางๆอีกนิดนึง ซีดๆหน่อย อ่ะ ใกล้เคียง สวยงาม เออ ผมปรับประมาณนี้แล้วกันนะ อันนี้ก็คือการอธิบายของไอตัวการปรับเส้นขอบมาแล้วกันนะ ถัดลงมาเนี่ย มันจะเป็นขนาดความกว้างเส้นขอบ แล้วก็ขนาดความกว้างเส้นปะ ความกว้างเนี่ยหมายถึง stroke width อ่ะ เออ ความหนาของเส้นอ่ะ เออ ความหนาของเส้น เออ จริงๆผมก็น่าจะเรียกว่าความหนานะ ไปเขียนให้งงเลย ความหนาขนาดความกว้างเส้นขอบ อ่ะ เพื่อนๆก็ลองปรับดู มันคือความหนานั่นแหละ เออ เนี่ย ความหนาของเส้นน่ะ เราอยากได้เยอะได้น้อยได้หนามาก หนาน้อยหนาบาง เออ ความหนาบางอะไรเงี้ย ลองปรับกันดู อ่ะ บางๆหน่อยประมาณนี้ลองดู แล้วก็ขนาดความกว้างเส้นปะก็คือเหมือนกันครับ ความกว้างก็คือขนาดเส้นมันนั่นแหละ เออ ประมาณนี้ เห็นนะ เราปรับได้ อ่ะ ผมปรับให้เยอะๆหน่อยแล้วกันจะได้เห็นภาพ ประมาณนี้ เออจะได้เห็นภาพชัดๆ แล้วก็ถัดลงมาเนี่ยจะเป็นความยาวเส้นปะ อันนี้คือในส่วนของเส้นปะแล้วนะ เส้นปะคือเส้นปะมันอะ ความยาวเส้นปะก็คือในแต่ละเส้นปะมันจะมีขีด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 อย่างเงี้ยใช่ไหมเออในแต่ละขีดอะเราจะเอาความยาวขนาดไหนเห็นไหมอย่างเงี้ยเลื่อนไปขวามันก็จะยาวมากๆ ถ้าเลื่อนไปซ้ายเนี่ยเส้นมันก็จะสั้นลง เออ แต่การปรับเส้นเนี่ย เพื่อนๆต้องคำนึงสักนิดนึงตรงเนี้ยมันจะมีเพื่อนๆลองดูสังเกตดูว่าถ้าเกิดเราบางทีเราเลื่อนเส้นอย่างเงี้ยออกมา มันจะมีเวลาเราเลื่อนอ่ะเส้นมันจะแบบมีขาดขาดนิดนึงเนี่ยเพื่อนๆเลื่อนให้มันพอดีได้ สมมุติอ่าเราลองเลื่อนดูว่าตำแหน่งตรงไหนเป็นจุดเริ่มของมัน อย่างเช่นตรงตอนเนี้ยตรงนี้มันเป็นจุดเริ่มของมันเพื่อนๆสังเกตเห็นไหม มันแบบมีเส้นขาดขาดถ้าเกิดเราลองเลื่อนดูเห็นไหม มันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของมันอ่ะเออเพื่อนๆลองเลื่อนดูถ้าเกิดเราเลื่อนไปอย่างเงี้ยเออไอตัวนี้เนี่ยมันจะสั้นเราอาจจะต้องลองเลื่อนไปอีกนิดนึงไหมอ่ะเราลองจิ้มตัวเลขตรงนี้ก็ได้แล้วเรากดขึ้นกดลงอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะกดขึ้นกดลงที่คีย์บอร์ดอ่ะเห็นไหมปรับประมาณเนี้ยมันก็โอเคแล้วแต่ถ้าเกิดเราปรับขนาดความยาวของเส้นเนี่ย เหลือสั้นมากๆอ่ะ แล้วตรงเนี้ยมันมันชิดไปอีกนิดนึงเนี่ยเรากดอีกทีนึงก็ได้อ่ะ อ่ะเห็นไหม พยายามเลื่อนให้ความห่างเนี่ยมันใกล้ๆเคียงๆกันนะ มันจะมีที่จุดเริ่มต้นเนี่ยเพื่อนๆต้องสังเกตตรงนี้นิดนึงอ่ะเราลองเลื่อนดูเห็นไหมมันจะมีจุดเริ่มต้นของมันบางทีเนี่ยเส้น playhead เพื่อนๆอยู่ตรงระหว่างตรงไหนเนี่ยบางที ไอ้จุดเริ่มต้นมันไม่ได้อยู่ตรงนี้เสมอไปนะมันก็หมุนของมันไปเรื่อยๆอ่ะเออเพื่อนๆลองสังเกตดูอ่ะสมมุติเนี่ยครับเราลองเลื่อนดูก่อนก็ได้แล้วจุดสังเกตเราอะว่าตรงไหนเนี่ยมันรู้สึกผิดปกติก็คือตรงนี้เห็นไหม เราลองเลื่อนดู เห็นไหมมันมีจุดผิดปกติตรงนั้นก็แสดงว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นเพื่อนๆถ้าเกิดจะเลื่อนความยาวของเส้นขนาดไหนเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตตรงนี้อย่างเช่นไอ้เส้นปะอื่นๆเนี่ยมันความยาวเท่าไหนเนี่ยมันก็ควรจะความยาวเท่าๆกันแต่ตอนนี้มันยาวกว่าเราอาจจะเลื่อนอีกนิดนึง นี่ครับอ่าแค่นี้เองวิธีการปรับมันก็มีแค่นี้สมมุติอ่ะผมอยากได้ยาวกว่านี้หน่อยนึง อ่ะอีกนิดนึง อ่าประมาณนี้เห็นไหมสวยงาม แล้วก็ถัดลงมาเนี่ยมันจะเป็นความห่างเส้นปะความห่างเส้นปะก็คือความห่างของแต่ละข้อแต่ละขีดเนี่ยที่มันห่างกันเราอยากให้มันแคบ อ่าเราอยากให้มันแคบก็เหมือนกันครับ เราต้องลองดูไอ้ตรงช่วงที่มันเป็นรอยต่ออย่างเงี้ย มันจะยาวกว่าเพื่อนหรือมันจะสั้นกว่าเพื่อนเพราะว่ามันเป็นช่วงช่วงกำเนิดอะช่วงรอยต่อของมันอะเพื่อนๆอาจจะลองเลื่อนดูเนี่ยเนี่ยครับ ปรับให้ได้แบบใกล้เคียงประมาณนี้ก็ได้ ลองเพลย์ดูนิดนึงประมาณนี้ อ่าโอเค สวยงาม แล้วก็อ่าเรากดมาที่ตัวมันต่อนะมาที่ความเร็วเส้นปะความเร็วเส้นปะตอนนี้เนี่ยมันสามารถ หมุนได้ทั้งตามเข็มนาฬิกาแล้วก็ทวนเข็มนาฬิกานะถ้าเกิด เลขมันมันเป็นเลขบวกอะโดยที่เลขมันไม่ได้ติดลบนะ เลขมันไม่ได้ติดลบ มันสามารถติดลบได้ ตอนนี้เลขมันบวกอยู่ใช่ไหมอ่า มันบวกอยู่เจ็ด มันบวกอยู่เจ็ดเนี่ย มันบวกเท่าไหร่ก็ช่างตั้งแต่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะหมุนตามเข็มนาฬิกา แต่เมื่อใดเนี่ยที่มันติดลบนะ เมื่อใดที่มันติดลบอย่างเงี้ย มันติดลบแล้ว แสดงว่ามันจะหมุนย้อนเข็มนาฬิกา เลขยิ่งเยอะยิ่งเร็ว อ่ะ สมมุติถ้าศูนย์เนี่ยมันจะอยู่ที่ปกติ แต่ถ้าหนึ่งเนี่ยมันจะหมุนตามเข็มนาฬิกาในระดับที่หนึ่ง แต่ถ้าลบหนึ่งมันจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาในระดับที่หนึ่งอ่ะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลบสิบเนี่ย มันก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกาในระดับที่ลบสิบก็คือมันจะหมุนทวนแล้วก็เร็วขึ้น เออ อธิบายกันง่ายๆประมาณนี้แล้วกันนะ สมมุติถ้าเกิดเพื่อนๆติดลบไปสามสิบเนี่ย ตามค่าที่มันปรับได้เนี่ย ติดลบสามสิบนะ มันจะทวนเข็มนาฬิกาลองดู นี่ครับ มันจะทวนเข็มนาฬิกาแล้วมันจะหมุนย้อนกลับเร็วขนาดนี้ แต่ถ้าเกิดเราเลื่อนไปให้มันเป็นบวกสามสิบใช่ไหม ลองเพย์ดู มันก็จะหมุนตามเข็มนาฬิกา อ่า เห็นไหม แต่การปรับพวกนี้เนี่ยผมไม่ได้อยากให้เพื่อนๆปรับให้เส้นปะมันหมุนเร็วมาก อาจจะสัก อ่า ผมลองดูสักสี่ดิ อ่ะ ลองดูสักสี่ ให้มันแบบ ให้มันเป็นลูกเล่นเฉยๆอะ เราไม่ต้องให้มันหมุนเร็วมาก เพราะว่าถ้าเกิดหมุนเร็วมากเนี่ย มันจะรบกวนสายตากับภาพหลัก ภาพหลักของเราก็คือภาพของเราเนี่ย ไอ้กรอบพวกนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นแค่ลูกเล่นขึ้นมาแบบอยากให้คลิปวิดีโอของเรามันดูมีอะไร ดูมีลูกเล่น ดูมีอะไรเงี้ย แต่เราอาจจะไม่ต้องให้มันหมุนเร็วมากๆ เออ หมุนเร็วมากๆเนี่ยมันจะ มันจะกินสายตาคนอื่น มันจะกินสายตาคนดูอ่ะ เออ มันจะดึงสายตาคนดู ให้มันนั่งดูแต่ไอ้เส้นปะมันวิ่งอ่ะ เออ โดยที่ไม่ได้สนใจภาพอ่ะ เออ เพราะว่าหลักๆแล้วคลิปวิดีโอเรา เราก็อยากให้คนสนใจภาพเราใช่ป่ะล่ะ เราคงไม่ได้อยากให้มาสนใจแบบเอฟเฟกต์ลูกเล่นที่เราใส่ลงไปอ่ะ เออ ให้มันดูมีกิมมิคเฉยๆพอ วิธีการใส่ของพวกนี้ เออ เห็นไหมเนี่ย มันดูมีอะไรพออ่ะ มันแบบไม่ต้องเยอะอ่ะ เห็นไหม เออ มันแบบหมุนกำลังดีอ่ะ เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆ มันแบบ เออ มันค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ หรือใครแบบอยากจะให้เร็วอีกสักนิดนึงอ่ะ แล้วก็เพิ่มไปสักหกสักเจ็ดอะไรเงี้ย ก็พอ อ่ะ เราไม่ต้องไปหมุนแรงมากอ่ะ ให้มันดูแบบดูมีอะไรก็พออ่ะ เออ เนี่ย ลองปรับกันดู เห็นไหม คลิปแบบ อืม สวยงามแล้วแค่เนี้ย ใครอยากจะแบบแบบใส่คลิปยังไงก็ใส่ได้หมดนะ แล้วก็ถัดลงมาครับ ตรงนี้ครับ มันจะเขียนว่า wiggle แล้วก็ความลอยๆเนี่ย มันก็คือ wiggle ที่ผมเคยใส่ใส่ไปในทุกๆคลิปที่ผมเคยทำแจกนั่นแหละ ผมก็ใส่แต่ wiggle นั่นแหละ มันก็ มันทำให้ มันทำให้แบบ มันดูมีอะไรอ่ะ พวก wiggle อ่ะ มันก็จะแบบลอยๆลอยๆไปลอยมาอะไรเงี้ย มันก็ปกติครับ เป็นความถี่กับความกว้าง ความกว้างก็หมายถึงว่ามันจะลอยออกไปกว้างขนาดไหน ความถี่ก็คือหมายถึงว่าจะให้มันถี่ขนาดไหนกับ ระยะความกว้างที่เราปรับ เออ ถ้าเกิดเราปรับความถี่สูงเนี่ย มันก็จะแบบถี่เร็วอ่ะ เออ มันจะเร็วอ่ะ แต่ถ้าเกิดเราแบบปรับเลขหนึ่งเลขสองเนี่ย มันก็จะค่อยๆลอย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 ตามความกว้างที่เราปรับ เออ อันนี้มันก็คือ wiggle ทั่วไปที่ผมเคยทำแจกคลิปก่อนหน้านี้กรอบคลิปคลิปอะไรก็ช่าง ผมก็ใส่ wiggle ไปหลายๆตัวนะ เพื่อนๆก็น่าจะรู้จักกันแล้วแหละ ไอ้พวก wiggle นะ ไฟล์เทมเพลตตัวนี้ครับ มันก็สามารถปรับแต่งได้เยอะมากๆ ปรับได้หลายรูปแบบ ปรับแบบยังไงก็ช่าง หรือถ้าเกิดไม่อยากได้เส้นปะจริงๆเนี่ย เพื่อนๆก็เอาไอ้ความห่างเนี่ยมันเหลือศูนย์ไปเลยอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นเส้นกรอบไปเลย อ่ะ แล้วก็ลองปรับกันดู หรือใครอยากปรับยังไง ปรับให้โค้งมากโค้งน้อยยังไง อ่ะ เราก็ลองปรับกันดูได้หมดนะ มัน มันแบบมันปรับได้เยอะมากๆในคลิปนี้นะ ผมคิดว่ามันค่อนข้างสวยงามอีกตัวหนึ่งอ่ะ แบบเราเอาไปใส่ในคลิปเรา มันทำให้คลิปมันดูมีอะไรอ่ะ มัน มันไม่ได้แบบแค่บางทีขึ้นคลิปปกติอย่างเงี้ย มันก็ มันก็ดูธรรมดาไปแล้วใช่ไหม สมัยนี้ พวกลูกเล่นต่างๆที่ผมทำแจกมาอย่างมากมายมหาศาลเนี่ย เพื่อนๆก็ได้ไปใส่กันเยอะแล้วแหละ แล้วก็ทำให้คลิปของเพื่อนๆเนี่ย หลายๆคนเนี่ยดูดีดูแบบดูงานดีขึ้นมาเลยอ่ะ เออ เพื่อนๆหลายคนก็ส่งมาให้ผมดูนะว่าแบบเอาไปใช้แล้ว โหลดไปใช้แล้วแบบนั้นแบบนี้มีหลายแบบที่ผมแจกไปนะ ก็สามารถโหลดไปเก็บไว้ก่อนได้นะสำหรับไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะ ผมทำแจกฟรีให้เพื่อนๆใช้สำหรับคนที่ติดตามช่องของผมนะ ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆได้มีไฟล์ดีๆใช้กันแบบนี้นะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนครับ คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ ว่าคลิปนี้มีประโยชน์ไหม ชอบไม่ชอบยังไง อยากได้แบบไหน หรืออย่างตัวเนี้ยอยากได้ปรับแก้อะไรเพิ่มขึ้น หรืออยากจะแนะนำให้ผมใส่อะไรเข้าไปในตัวต่อไปอะไรเงี้ย หรืออยากได้แบบไหนก็ช่างนะ หรือเอาจริงๆเนี่ยเพื่อนๆพิมพ์มาแค่ว่าเออคลิปมีประโยชน์มากๆแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วนะ แล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับ ผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ ไฟล์เทมเพลตหัวเราะ ไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตาม ไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับ แล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับ ปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ ใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีไฟล์เจ๋งๆอะไรมาแจกนะครับ หรือผมจะมาสอนทำอะไรนะครับ ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ